นี้เรื่องเอ่อ Can Do Attitude C A N D O Attitude นะครับก็คือทัศนคติ แห่งการต่อสู้อ่าเป็นทัศนคติแห่งการต่อสู้ว่าเราทำไมครับเราทำได้ นะครับเราทำได้เราต้องทำได้ก็ มีเรื่องเล่าให้ฟังก็คือมีลูกค้านะฮะบริษัทหนึ่งก็ติดต่อมานะครับ บอกว่าอยากให้เราไปบรรยายเรื่องนี้แหละ Can Do Attitude นะครับ ทีนี้ เราก็ทราบมาเบื้องต้นว่าโอเค ทาง ลูกค้าเนี่ยก็มีตัวเลือกอยู่แล้วก็เป็นบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะเป็นบริษัทสัมมนาแห่งหนึ่งแล้วกัน นะครับก็คือเป็นคู่แข่งเราแหละอ่านะฮะ <coughs> ก็คือเป็นคู่แข่งเราอ่าเราก็ถามว่าอ่าบริษัทนั้น ได้ข้อมูลมาว่ายังไงบ้างเขาลูกน้องเราก็บอกว่าโอเคเป็นบริษัทที่รู้จักกับเจ้าของนะครับอ่ารู้จักเจ้าของบริษัทซึ่ง ก็น่าจะใกล้บทสรุปกันแล้วมั้งอืมแต่เราก็ถามว่าเอาแล้วทำไมเขาติดต่อเรามาล่ะอ๋อ ติดต่อเรามาเพราะว่าผู้ประสานงานเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ากิจกรรมต่างๆที่เสนอมาของคู่แข่งอ่ะ เขาก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่าโอเคงั้นก็แสดงว่ามันเป็นโอกาสของเรานะครับโอกาสของเราน้อยกว่าคู่แข่ง <coughs> แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคครับเราก็มองว่าโอเค เราที่เขาไม่ชอบเพราะอะไรกิจกรรมเป็นแบบไหนกิจกรรมมันเป็นลักษณะคล้ายๆทีมการทำงานเป็นทีมมากกว่าเป็นเรื่องของ can do attitude โอเคถ้างั้น เก็ตละเข้าใจละอ่ะถ้างั้นทำอย่างนี้นะหนึ่งสองสามเราให้ลูกน้องเราทำไปส่ง ปรากฏว่าอ้าว ปรากฏว่าคิดว่า ใครได้รับการคัดเลือกอ่าก็คือเป็นบริษัทของผมครับได้รับการคัดเลือก ทีนี้เรา เราเนี่ยได้รับตอนที่ลูกน้องมาแจ้งนะครับ เราก็บอกลูกน้องเลยว่าโอเคเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู ว่าถ้าหลักสูตรนี้เราไม่ได้เราก็ไม่สมควรจะสอนหลักเอ่อเรื่องของ Can Do Attitude ให้กับเขาแต่ถ้าเราได้เนี่ยมันจะชัดเจนมากยิ่งว่าเราอ่ะจะสอนหลักสูตร Can Do Attitude ให้เขาดู นะครับคนคนฟัง ผู้ฟังทุกท่านเก็ตไหมครับ ก็คือมันไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้นะครับแต่เมื่อเขาติดต่อมาเราต้องหาวิธีการ เราต้องหาปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนแต่อย่าลืมนะครับเราตั้งเป้าหมายว่า เราต้องทำได้อ่ะเราตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราทำได้ นะครับหลังจากนั้นเราศึกษาเรารู้แล้วว่ากิจกรรมของคู่แข่งเนี่ยมีจุดอ่อนยังไงแต่เรารู้ว่าจุดแข็งเรารู้ว่าจุดแข็งของคู่แข่งที่ได้เปรียบจากเราคือรู้จักกับเจ้าของ แต่กิจกรรมมันอาจจะไม่เหมาะนะผู้ประสานงานไม่ชอบอ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นแปลว่าอะไรมันมีทั้งจุด อ่อนและจุดแข็งในเวลาเดียวกันมีโอกาสให้กับเราโอเคเราก็เลยพิสูจน์ความสามารถว่า เราทำได้ นะครับตั้งทัศนคติก่อนศึกษารู้จุดอ่อนจุดแข็งเขาจัดหลังจากนั้นลงมือเลย ทำกิจกรรมให้ตรงอืมเพราะฉะนั้นในที่สุดเราก็ได้ เพื่อนๆครับคนที่ฟังอยู่เห็นไหมครับว่า Can Do Attitude นั้นมันเกิดขึ้นกับทุกคน เพียงแต่ว่าคนคนนั้นจะมองมันเห็นไหมว่า มันมีโอกาสหรือว่ามันไม่มีโอกาสนะครับแล้วคุณจะลงมือทำอย่างไรให้มันได้ นะครับ ซึ่ง หลายคนแค่เริ่มต้นคิดก็คือคิดว่าตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ นะครับอย่างเคสเนี่ยถ้าเป็นหลายคนผมว่าเขาคงแบบถอดใจไปแล้วว่าอ๋อก็เขารู้จักกับเจ้าของก็น่าจะจบแล้วมั้งแต่ผมคิดว่ามันไม่จบ ถ้าติดถ้าจบอ่ะเขาคงไม่ติดต่อเรามาหรอกอืม เพราะฉะนั้นทุกคนครับจำไว้นะ Can Do Attitude อยู่ใน มันอยู่ข้างในเราอะเพียงแต่ว่าเราเราจะตั้งมันไหมเราจะเอามันมาเป็นข้อที่ผลักดันในในวิธีการที่เราจะทำงานไหม นะครับเพราะฉะนั้น อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การคิดของเรานะครับแต่ทุกคนสามารถเอาเรื่องของ Can Do Attitude เนี่ยไปใช้กับตัวเอง ไปใช้ในการทำงานนะฮะให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผล แค่เราคิดว่าเราทำได้เราก็สามารถทำได้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับมาเรียนรู้กันในเรื่องของ mindset การปรับทัศนคติ ได้เลยนะครับซึ่งทัศนคติเป็นส่วนสำคัญมากในการทำงานแล้วพบกันในหลักสูตรครับ